วันนี้ครับวนเสียง<อ>หาครับวันนี้รู้สึกไงครับ ดีใจครับรอมาสามปีแล้วก็ในวันเก็ประสบความสำเร็จนอกวันนี้ทำได้สุดยอดเลยครับวันเนี้ยน้ำตาที่เราเคยไหลในเมื่อสองปีแล้วมันคนละแบบแล้วครับวันนี้น้ำตาที่มันไหลนี่สุดยอดมากเลยว่าเราอีกอย่างสามปีมันเป็นักประวัติศาสตร์เพราะว่าสุดยอดมาเยอะนะครับสามร้อยคนได้ครับเกินครับเกินสี่พันสี่ร้อยสิบห้าสามร้อยคนกับสี่ร้อยคนนะครับที่รถบไฟคันหนึ่งร้อยคนนะครับดีใจแล้วก็ฮุมใจวันนี้รอบนี้เลยวันนี้มากเลยกัน ถ้าจะเกิดขึ้นเราไม่มาละหรือว่าเราไปสายโอเควะผมจะเป็นยังไงแล้วก็โอเคเราไม่ไม่มาละว่าเราคบคบกลัวตัวประเทศเราพี่ตอนนี้กลัวแล้วตอนนี้ตัดแต้มยังไงกลัวเลยใจใจแล้วมาแล้วใจแล้วมาแล้วตัดไปเลยก้าแต้มลองไปกบอกนี่แบบมึงจะตัดตัดให้มากกว่าเก้าตอตัดให้มากเก้าใหญ่กูได้ไปแล้วนะ5กลัวทุกทีมนอ่กองพังล่องล่องเพียงตรงปั๊มน้ำมันได้ไหมได้ลองเลยได้ พักนึงพูดถึงชัยภูมิแป๊บนึงครับพี่ชัยภูมินี่คือแต้ไอชูเกียริไอชูเกียรให้กอผมตัดจจชูเกด้ผมเกียรชูเกียริครับมันตไม่ทุกอย่างมันอย่างนี้วนเพลงจะอรเอาลอกเพลงปั้มนมัเนง กับบีมินี่เด็กเราจะเตียนสองเท่าครับว่าจะไหนเนี่ยซิ่งยังไงสู้ยังไงกับวันนี้ครับก็ระวังไว้ครับราบบีระวังตัวไว้ระวังนะครับเพราะว่าโดนจัดเต็มโดนแน่โดนแน่แน่ราบบีโดนแน่แน่ถ้ามีถังไม่มีปล่อยเรื่องนี้ใช่ไหมครผมปล่อยสิ่งเกิดขบชนครับครับไทยเป็นนี้ไม่มีปล่อยครับ ถามถึงสุปรีนแ้วแม่ปล่อยบอลลูก่ะประตูปล่อยบอลลูกอ๋อออาปล่อยบอลลูกเหรอแล้วลาดีเจอสวัสดิ์จัดเดี๋ยวหนาวลาวลีใช่ไหมหนาวพี่มันหน้าหนาวดีเดี๋ยวเจอกันแรกรกอยเจอัีอะ้ยเอดช่ไหมอ้าวร้อยเอ็ดด้วยเอยเอดี๋ยวเจอกันเจอกันแรกแอย่าเจอรับีอะถ้าเจอัีหน้าเจออีกเจือสองสามรอบไหมไม่ไม่เอาไม่เอา บกันจบกันแค่นี้แล้วเจอชัยภูมิมากกว่าตอนสตาร์ทครับโค้ชครับโค้ชถามถึงแมทวันนี้นะครับรู้สึกไงครับวันนี้เราเสียใจแน่นและเยต็มที่แม่ช่วยทางหลังหน่อยก็คือมั่นใจมั่นใจคือเราเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราต้องทำได้แล้วเราก็ทำได้จริงๆอย่างที่เราตั้งใจคือต้องขอบคุณนักเตะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่มาช่วยพวกเราโอ้ยเยอเกินวันนี้แฟนคลับมา สามหมื่นคนขอบคุณลีโอด้วยครับถ้าเขาขอบคุณครับผมแทบไม่ขอบคุณเป็ดขอบคุณลีโอที่ไม่เชื่อเลยขอบคุณเป็ดขอบขอบเป็ดย่างพี่มาด้วยครับลาบเป็ดลาบเป็ดโอ้อร่อยมากครับแซ่บหลายเป็ดตัวนี้ขอบครับขอบครับขอบคุณสิ่งไงกับเชน่าวันนี้ครับอะไรหรอมาดูบอลหรือเปล่าวันนี้มาขายลูกโป่งขายไหมวันนี้ขายลูกโป่งลูกโป่งสวรรค์คือไหมคะ กลับไปน้องกลับไปกลับไปปาถามอะไรถามอะไรถามใจดิฉันหนึ่งกี่ปีแล้วครับสามร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเราเจอร้อยเอ็ดเราเจอแต่อยากเจอลาดเรียลาดเรียปาอยากทุบโอ่งอยากทุบโอ่งอยากทุบโอ่งฝ้าอยากทุบโอ่งนี่อยากตีหม้อครับเอยากทุบโอ่งทุบโอ่งตีหม้อไว้ที่หลังรัดรัดเที่ยวเจอกันมาปาเอาจริงอ่ะร้อยเอ็ดใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ลาลีด้วยลาลีด้วยเพื่อนแม่เดี๋ยวเราเจอกันลาลีร้อยเอ็ดรู้ไหมคะซื้อโป่งจะรู้ไหมคะหนูมาขายโป่งคืองเฮ้ยไล่เด็กนี are <S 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 course, ่ไปดิหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วลาลีแล้วเจอกันเอาลูกโป่งลูกหนึ่งลูกสองลูกหนึ่งร้อยเอ็ดเท่านั้นลาลีนลา